ที่นี่สถานี Suratthani ที่นี่สถานี Suratthani
พระบรมธาตุไชยา หลักฐานทางประวัติศาสตร์ อาณาจักรศรีวิชัยที่รุ่งเรืองในอดีต หลายทศวรรษผ่านไป ดินแดนริมอ่าวขนาดใหญ่ของอาณาจักรคาบสมุทรแห่งนี้ในปัจจุบัน รู้จักกันในชื่อ จังหวัด Suratthani จังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ มีประชากรมากเป็นอันดับต้นๆของภูมิภาค และเป็นหนึ่งในศูนย์กลางทางเศรษฐกิจ การค้า การศึกษา และการคมนาคม ครบวงจร ริมฝั่งอ่าวไทย มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ ตั้งแต่ยอดเขาจนถึงท้องทะเล ทัศนียภาพอันงดงามของเกาะแก่งนับร้อย ทำให้จังหวัด Suratthani เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางของนักเดินทาง ชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมาก ด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัด Suratthani เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ มีการประสานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆในจังหวัด เพื่อการพัฒนาจังหวัด Suratthani ไปในทิศทางเดียวกัน อันจะนำมาซึ่งประโยชน์ให้แก่ประชาชนด้วย 6 ยุทธศาสตร์ได้แก่ 1. ยุทธศาสตร์ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ระบบโครงสร้างพื้นฐานมีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อการพัฒนาจังหวัด Suratthani ให้มีความมั่นคงยั่งยืน องค์การบริหารส่วนจังหวัด Suratthani ได้เชื่อมโยงเส้นทางคมนาคม ระหว่างตำบล อำเภอ ให้ครอบคลุมทั้งจังหวัด Suratthani เพื่อการสัญจรที่สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัยของพี่น้องประชาชน รองรับต่อการขยายตัวทั้งทางด้านประชากร สังคมและเศรษฐกิจที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็ว 2. ยุทธศาสตร์ด้านคุณภาพชีวิต องค์การบริหารส่วนจังหวัด Suratthani ได้มีการส่งเสริมและยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน ครอบคลุมทุกเพศ ทุกวัย การส่งเสริมด้านกีฬาและนันทนาการ การส่งเสริมอาชีพเพื่อก่อให้เกิดรายได้ แก่พี่น้องประชาชน ให้มีความพร้อมในการดำรงชีวิตประจำวัน อันจะนำไปสู่การพัฒนาท้องถิ่นที่ยั่งยืน องค์การบริหารส่วนจังหวัด Suratthani ได้มีการปรับปรุง เปลี่ยนแปลง และพัฒนาเกาะลำพู ให้เป็นปอดของคนเมือง เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจและออกกำลังกาย รวมถึงเป็นสถานที่ใช้จัดกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างหลากหลายตามความต้องการ และด้วยความเปลี่ยนแปลงทางสังคมที่เป็นอยู่ทำให้ต้องมีการเตรียมความพร้อมของผู้สูงอายุในการดำรงชีวิต ปัจจุบันจึงเกิดศูนย์บริการผู้สูงอายุบ้านท่าสะท้อนขึ้น เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน รวมถึงบ่อน้ำร้อนเฉลิมพระเกียรติ หรือที่รู้จักกันดีในนามบ่อน้ำร้อนท่าสะท้อน ซึ่งเป็นแหล่งน้ำแร่ธรรมชาติที่เหมาะแก่การธาราบำบัด เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เหมาะแก่การทำกิจกรรมต่างๆ ด้วยเรือนพักรับรองที่พร้อมสรรพ และมีอาคารนวดแผนไทยเพื่อการบำบัดและผ่อนคลายสุขภาพอีกด้วย นอกจากนี้การส่งเสริมพัฒนาด้านการกีฬาและนันทนาการ เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และสร้างสุขพลานามัยที่ดีของพี่น้องประชาชน ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัด Suratthani ได้มีการปรับปรุง พัฒนาสนามกีฬาต่างๆ ให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ใช้เป็นสถานที่สำหรับออกกำลังกาย รวมถึงพัฒนาทักษะด้านการกีฬาให้แก่เยาวชน อันจะนำไปสู่ความเป็นเลิศทางการกีฬาของลูกหลานชาว Suratthani ไม่ว่าจะเป็นสนามกีฬาโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัด Suratthani 3 บ้านนา สนามเทนนิส สนามฟุตซอลทุ่งเตา สนามกีฬาการเคหะ Suratthani สนามกีฬาโรงเรียนท่าอุแท และสนามกีฬานานาชาติเกาะสมุยที่พรุหน้าเมือง 3. ยุทธศาสตร์ด้านการศึกษา การศึกษาคือพื้นฐานของทุกคน ที่จะเพิ่มพูนความรู้ให้กับตนเองได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด และด้วยความเปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบันทำให้การศึกษาได้รับการพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการศึกษาจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนและพัฒนาตามกระแสโลกที่เปลี่ยนไป องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีสถานศึกษาในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี 3 แห่ง ได้แก่ 1. โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี 1 ดอนสักผดุงวิทย์ 2. โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี 2 บ้านดอนเกลี้ยง 3. โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี 3 บ้านนา และ TK Park ณ เกาะลำพู ซึ่งเป็นสถานที่แห่งการเรียนรู้แก่เด็กและเยาวชนแห่งใหม่ของสุราษฎร์ธานี รวมการเสริมสร้าง สนับสนุน ศักยภาพ และพัฒนา บุคลากรทางการศึกษา มิใช่เพียงแต่สถานศึกษาขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการผสานงาน สร้างเครือข่ายกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ไปจนถึงสถานศึกษาทุกระดับในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งของเครือข่ายด้านการศึกษาของจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนให้เจริญเติบโต เป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพ เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาบ้านเมืองต่อไป 4. ยุทธศาสตร์ด้านศาสนา ศิลปวัฒนธรรม จารีตประเพณี และภูมิปัญญาท้องถิ่น วิถีชีวิต วัฒนธรรม จารีตประเพณีท้องถิ่นอันดีงาม ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เคยถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง บางอย่างกำลังจะเลือนหาย ด้วยเพราะสังคมปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับความเป็นอยู่รอบตัวทำให้จำเป็นต้องตระหนักถึงการอนุรักษ์และรักษาไว้ ซึ่งประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นต่อไป การอนุรักษ์ขนบธรรมเนียม จารีตประเพณี และวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อสืบทอดความเชื่อตามหลักพระพุทธศาสนานั้น องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้ดำเนินโครงการต่างๆ มากมาย อาทิ งานแห่ผ้าห่มพระธาตุศรีสุราษฎร์และธรรมชาติเขาท่าเพชร ซึ่งองค์พระธาตุศรีสุราษฎร์ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาท่าเพชร ชาวเมืองสุราษฎร์ธานีได้ร่วมแรงร่วมใจก่อสร้างขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เมืองสุราษฎร์ธานีมาแต่อดีต งานแห่ผ้าห่มพระบรมธาตุไชยา อันเป็นพระธาตุที่บ่งบอกถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนาของอาณาจักรศรีวิชัยรุ่งเรืองแห่งในอดีต งานประเพณีชักพระทอดผ้าป่า แข่งเรือยาวของจังหวัดสุราษฎร์ธานี หรืองานเดือน 11 งานประเพณีเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง ที่ชาวบ้าน ชาววัด ต่างร่วมแรงร่วมใจจัดงานประเพณีนี้มาตั้งแต่อดีต เป็นการคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ท้องถิ่นบ้านเรา รวมถึงการถ่ายทอดประวัติความเป็นมาของบ้านเมือง ผ่านพิพิธภัณฑ์เมืองท่าทอง ณ วัดเขาพระนิ่ม อันเป็นเมืองท่าที่สำคัญในอดีต ให้แก่ชนรุ่นหลังได้รับทราบถึงความเจริญรุ่งเรืองในอดีตที่ผ่านมา 5. ยุทธศาสตร์ด้านการท่องเที่ยว ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นจังหวัดที่ขึ้นชื่อทางด้านการท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศไทย มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ มาเยือนจังหวัดสุราษฎร์ธานีในแต่ละปีมากมาย นำรายได้มาสู่พี่น้องประชาชน และช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เป็นอย่างดี และด้วยสถานที่ท่องเที่ยวที่มีอยู่มากมาย อาทิ ป่า เขาที่ชวนหลงไหล ทรัพยากรธรรมชาติที่หลากหลาย หาดทรายสวย ท้องทะเลใส แหล่งธรรมะที่ควรค่าแก่การศึกษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี จึงได้ดำเนินการส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวมาโดยตลอด นอกจากนี้ยังมีโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งเป็นโครงการที่เกี่ยวเนื่องกับพันธุกรรมพืชต่างๆ ที่สำคัญ รวมถึงพันธุ์พืชเศรษฐกิจของจังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกด้วย ที่สำคัญในฐานะเจ้าบ้านที่ดีของพี่น้องประชาชน ต่างร่วมต้อนรับขับสู้ นักท่องเที่ยวที่มาเยือน ให้เกิดความประทับใจและบอกต่อว่า ต้องกลับมาเยือนสุราษฎร์ธานี เมืองคนดีแห่งนี้อีกครั้ง 6. ยุทธศาสตร์ด้านการบริหารจัดการท้องถิ่นที่ดีตามหลักธรรมาภิบาล การสร้างการมีส่วนร่วมตั้งแต่แรกเริ่ม เพื่อให้ตรงกับความต้องการของประชาชน กระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการกำหนดนโยบายและการตัดสินต่างๆ เพื่อตอบสนองต่อปัญหาและความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง ตามหลักที่เรียกว่าการสร้างการมีส่วนร่วม จากดังกล่าวมา องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ยังมีโครงการการสนับสนุนทั้งทางด้านบุคลากร งบประมาณ ในการที่จะส่งเสริม พัฒนาจังหวัดสุราษฎร์ธานี เมืองคนดีที่น่าอยู่แห่งนี้ ให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน เกิดประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนชาวสุราษฎร์ธานีอย่างสูงสุด